ขายของออนไลน์อยู่แต่โดนตัดราคาทำยังไงดี หลายๆคนเป็นใช่ไหมก็คือไปซื้อของมากำไรก็น้อยอยู่แล้วนะ คู่แข่งก็มาตัดราคาอีกติน่านะคะ มีวิธีที่จะไม่ทำให้ใครเนี่ยสามารถมาตัดราคาเราได้อีกต่อไป สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่คนขายของออนไลน์ไม่รู้คือ ไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ยซื้อเพราะว่าอะไรโอเคไหมวิธีที่จะทำให้คนไม่ตัดราคาเราได้เนี่ยง่าย ๆ คือทำให้ของเรามันแตกต่างจากคนอื่น แต่พอเรานึกถึงความแตกต่างเนี่ยเราก็จะไปนึกถึงอะไรนึกถึงตัว packaging ไหมส่งฟรีไหมมีบริการหลังการขายนู่นนี่นั่นไหมไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนะคะถ้าติน่าถามตรงนี้นะคะตอนนี้เลย ถ้าถามถึงคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของที่ดัง ๆ มีใครบ้างที่เรานึกถึงอ่านะคะซึ่งมีไม่กี่คนหรอกในวงการขายของออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ที่เรานึกถึงหนึ่งในนั้นคือใครหนึ่งในนั้นคือพิมรี่พายถามว่าทำไมพิมรี่พายถึงขายได้แม้ว่าจะขายของเหมือนกับคนอื่นๆพิมรี่พายเนี่ยทำเงินได้เยอะมากเลยนะแล้วติน่าไปดูไลฟ์เขานะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาขายน้ำหอม แล้วมันก็ไม่ใช่น้ำหอมที่พิเศษ ไม่ใช่น้ำหอมที่แปลกไม่ใช่แบรนด์เขาด้วยซ้ำไปเป็นน้ำหอม Dior นะคะติน่าก็ดูว่าทำไมคนต้องซื้อ Dior กับพิมรี่พายวะตอนแรกคือมีความคิดว่าทำไมคนต้องซื้อน้ำหอมกับเขาวะหรือแบบยี่ห้ออื่นเช่นแบบว่า Calvin Klein อะไรเงี้ยติน่าก็งงว่ามันไปซื้อในห้างก็ได้นี่หว่า หรือว่าไปซื้อกับแม่ค้าเจ้าอื่นได้ไหมก็ได้ แต่ทำไมคนถึงมาซื้อกับพิมรี่พายง่ายๆเลยพิมรี่พายมีความอะไรมีความแตกต่าง แต่แตกต่างในที่นี้ไม่ใช่แค่แตกต่างแค่วิธีการขาย ถ้าเราดูเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาอ่าใช่ไหมเป็นคนที่ดูมาจริงใจตรงไปตรงมาคิดยังไงพูดอย่างนั้นเลยคำหยงคำหยาบมาเพียบเลย เราอาจจะมองว่ามันเป็นเอกลักษณ์ แต่มันมีอย่างอื่นมากกว่านั้น คือสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่แค่การขายของ แล้วก็มาทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกมีความสุขมีความสนุกมันไม่ใช่แค่นั้น เราต้องมองไปเบื้องลึกเบื้องหลังด้วยนะคะพิมรี่พายเนี่ยมีเพจเพจหนึ่งชื่อว่าพิมรี่พายขายทุกอย่าง แล้วเขาก็มีอีกเพจหนึ่งชื่อพิมรี่พายเป็นเพจที่เขาทำเกี่ยวกับบล็อกนะคะเขาก็จะลงพวกคลิปเกี่ยวกับชีวิตของเขาแล้วก็จะมี YouTube อะไรเงี้ยมีช่อง YouTube ของเขาเขาก็จะไปทำนู่นทำนี่จิปาถะเชื่อป่าว่าอะไรตรงนี้แหละที่ทำให้เขาเนี่ยแตกต่างจากแม่ค้าคนอื่น ถามว่าทำไมคนถึงอยากซื้อกับพิมรี่พาย คนอยากซื้อกับพิมรี่พายเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรู้จักพิมรี่พายจากการที่เขาทำบล็อก จากการที่เขาทำช่อง YouTube นั้น ฟังดูดีนะ ฟังดูดีนะ แม่ค้าขายของออนไลน์ทั่วไปเลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะ คือเอาแต่อะไร เอาแต่โพสต์ขายโพสต์ขาย แล้วก็มานั่งทำไลฟ์โพสต์ขายนั่งทำไลฟ์มันจะไปแตกต่างกับคนอื่นได้ยังไง เพราะว่าคนอื่นเขาก็ทำแบบนี้ แต่พิมรี่พายถ่ายให้ดูชีวิตตัวเองเลย ถ่ายให้ดูลูกน้องเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตตัวเองพาไปทำนู่นทำนี่ คนชอบดูคนรู้สึกว่ามันสนุก แม้ว่ามันจะเป็นการทำฟรีนะ แต่การทำอะไรแบบเนี้ยมันเป็นการดึงอะไร มันเป็นการดึงคนเข้ามาหาเขา มันเป็นการดึงลูกค้าเข้ามาหาเขา ถ้าเราขายของออนไลน์ธรรมดาสมมุติว่าเราขายปลาทอดอะเราขายปลาทอดเราก็อาจจะไปโพสต์ในกลุ่มที่เขาขายอาหารเราอาจจะไปโพสต์ตามเพจต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ดึงลูกค้าเข้ามาแต่ตอนที่เราดึงลูกค้าเข้ามาด่านแรกอะมันมีอะไรที่แตกต่างอะเขาเห็นว่ามันเป็นปลาทอดโอเคปลาทอดราคาถูกดีอะซื้อปลาทอดแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นพิมพ์ริพายวิธีการดึงลูกค้าของเขาคืออะไรคือการทำช่องบล็อกทำช่อง YouTube อะไรแบบนี้แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสามารถเข้าถึงคนได้มากตอนแรกคนก็มาดูเอาอะไรคนมาดูแค่เอาสนุกใช่ไหมดูไปดูมาติดตามไปติดตามมาเฮ้ยชอบผู้หญิงคนนี้นั่งดูมาทั้งวันเลยนั่งดูมาทั้งวันเลยดูไปดูมาก็มันรู้ว่าอะไรรู้ว่าเขาขายของพอเรารู้ว่าเขาขายของเราก็อยากที่จะทำไมสนับสนุนเขาเราก็อยากที่จะทำไมอยากที่จะซื้อของจากเขาเพราะเรารู้สึกว่าเรารู้จักเขาเข้าใจว่าเรารู้สึกว่าเรารู้จักเขาแม่ค้าขายของออนไลน์ทั่วไปนะต่อให้ทำไลฟ์ทุกวันนะคนไม่รู้จักตัวตนของเขาหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ขายคือทำอะไรนี่นะคะแป้งนี้นะคะมีคุณสมบัตินู่นนี่นั่นใครสนใจนะคะสีนี้ก็ ซี เอฟ มาต่อไปนะคะเป็นลิปสติกอันนี้นะคะคุณสมบัตินู่นนี่นั่นสีนี้สีนี้สนใจอะแคปหน้าจอแคปหน้าจอมานะคะต่อไปนะคะมีขนตาปลอมนะคะดูนี่นั่นคือคนก็แคปแคปไปแต่ว่าคนดูรู้จักแม่ค้าไหมไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยเข้าใจไหมนี่คือความแตกต่างและนี่คือสิ่งที่ทำให้คนมาซื้อของกับพิมรี่พายติน่าเชื่อว่าสินค้าบางชิ้นเนี่ยเขาอาจจะขายแพงกว่าที่อื่นก็ได้อาจจะขายแพงกว่านิดหน่อยก็ได้แต่ว่าทำไมคนถึงซื้อกับเขาคนซื้อกับเขาเพราะอะไรเพราะว่าเชื่อใจเพราะว่ารู้จักชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นสรุปเป็นบทนะถ้าใครอยากที่จะขายของออนไลน์แบบไม่มีคู่แข่งแบบไม่ต้องตัดราคาเราทำแบบนี้แหละแปลว่าเราก็อาจจะมีการไลฟ์ขายบ้างถูกไหมเราเป็นแม่ค้าเราก็ขายขายขายแต่สิ่งที่เราทำคืออะไรเราทำคลิปที่ให้ความบันเทิงหรือจะให้ความรู้ก็ได้อย่างติน่าเนี่ยติน่ากับพิมรี่พายเนี่ยก็คือจริงๆถ้ามองแบบเป็นภาพรวมก็ก็คือขายของเหมือนกันนะแต่ว่าวิธีการแตกต่างกันอย่างของติน่าเนี่ยติน่าจะมีคลิปที่ทำฟรีเช่นคลิปสอนภาษาหรือว่าคลิปเรื่องของการสอนขายของออนไลน์เรื่องของการทำการตลาดออนไลน์หรืออะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของคลิปฟรีของติน่าก็คือเป็นการดึงให้คนเนี่ยทำไมดึงให้คนมารู้จักติน่าพอคนรู้จักติน่าได้ความสนิทสนมรู้สึกว่าทำไมรู้สึกว่าติน่าเป็นกันเองชอบติน่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อยากที่จะสนับสนุนติน่าถูกไหมพิมรี่พายก็เหมือนกันแค่ว่าคลิปเขาเนี่ยจะเป็นแนวบันเทิงมากกว่าพอเป็นแนวบันเทิงปุ๊บอ่ะดึงคนมาคนรู้จักเขานู่นนี่นั่นก็ทำไมก็สามารถขายของได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขายเราอย่าเอาแต่ขาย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 มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดึงคนเข้ามาถูกไหมอาจจะเป็นคลิปให้ความรู้ก็ได้หรือว่าจะเป็นคลิปบันเทิงหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็มาขายอีกทีหนึ่งซึ่งหลายคนเนี่ยไม่รู้ความลับตรงนี้คือบางคนทำคลิปฟรีทำคลิปบันเทิงก็ทำแต่บันเทิงแล้วไม่ขายมันทำให้ทำไมมันทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ยั่งยืนคืออยู่ในโลกออนไลน์ได้ไม่นานเราจะเห็นมากเลยมีหลายๆช่องเลยที่ทำคลิปบันเทิงอะแล้วอยู่ประมาณปีสองปีทำประมาณปีสองปีหรือทำแค่สามเดือนหกเดือนแค่นั้นด้วยทำเสร็จแล้วก็ทำไมแล้วก็หายไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีไอ้ตรงนี้ไงไอ้ตรงที่ขายมันไม่มีอะไรที่ไปทำให้เขาเนี่ยสามารถอยู่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องมาคู่กันอย่างพิมรี่พายบันเทิงอย่างเดียวได้ไหมมีกินไหมเขาก็บอกวันนั้นตีน่าไปดูไลฟ์เนี่ย <laughs> มีคนถามว่าพิมรี่พายทำงานอะไรเขาก็บอกเลยว่าขายของออนไลน์ถ้าไม่ขายก็ไม่มีจะแดกค่ะ <laughs> อันนี้เขาบอกนะนี่เขาบอกตีน่ายืมเขามานะปกติปกติตีน่าไม่ได้พูดอะไรแบบนี้ ได้ยืมเขาว่าแบบแต่รู้สึกว่าขำมาก ก็มันเรื่องจริง เพราะว่าถ้าเราทำแต่บันเทิงอะเราไม่มีอะไรจะกิน เราก็ต้องมีขายบ้าง หรือถ้าใครไม่มาแนวบันเทิงเนี่ยเรามาให้ความรู้ได้ไหมก็ได้นะก็ได้โอ้โห โอเคก็ประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นก็ลองไปดูว่าเออเรามีทั้งสองส่วนหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้แบบลึกเลยนะว่าเราจะสามารถขายของออนไลน์ เราจะเหนือคู่แข่งได้ยังไงอ่าเราจะไม่ต้องมานั่งตัดราคาแล้ว เพราะว่าถ้าคนชอบเราเขาก็อยากซื้อกับเรา เหมือนเราชอบพิมรี่พายอะแม้ว่าราคาเขาจะแพงกว่าคนอื่นนิดหน่อยเราก็อยากซื้อกับเขา คนชอบตีน่าเนี่ยสมมติว่าตีน่าราคาแพงกว่าคนอื่นนิดหน่อย คนก็อยากซื้อกับตีน่าถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเรียนรู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะของการขายของออนไลน์นะคะตีน่าเนี่ยรวมข้อมูลทุกอย่างที่ตีน่าศึกษามาแล้วก็ทำเองด้วยประสบความสำเร็จมาแล้วด้วยนะคะ อยู่ในคอร์สนี้นะคะ ชื่อว่า เจ็ด ความลับสู่ เจ็ด หลักออนไลน์ Marketing for Millions นะคะ ก็คือการทำการตลาดออนไลน์ การขายของออนไลน์ตีน่าก็จะสรุปรวมสูตรทุกอย่างนะคะ อยู่ในคอร์สนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาว่าสนใจข้างใต้นี้ได้ คอร์สนี้นะคะ ตอนนี้ราคา สามหมื่น บาท แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าสมัครมาภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะรีบทักมาเลยนะ เดี๋ยวหมดเขตแล้วไม่ได้ราคานี้นะ แล้วก็สำหรับคอร์สนี้เนี่ยเดี๋ยวติน่าแถมฟรีให้อีกหนึ่งคอร์สอ่านะคะ ก็แปลว่าอะไร แปลว่าซื้อคอร์สนี้เนี่ยจะมีอีกหนึ่งคอร์สที่น่าแถมให้ฟรีนะคะ ชื่อว่าคอร์ส Power in You นะคะสำหรับคอร์ส Power in You เนี่ยคือการอะไร คือการดึงพลังตัวเองออกมานะคะ ดึงพลังทำให้ตัวเองเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยฉันมีความสามารถอะไร ฉันทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าโอเค บางคนเรายังไม่รู้ไงว่าจะขายอะไรสำหรับคอร์ส Power in You เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการค้นหาตัวเอง สมมติว่าใครยังหาตัวเองไม่เจอ <laughs> เราจะช่วยในเรื่องของการค้นหาตัวเองเรื่องของ mindset เรื่องของการขายทำยังไงให้เป็นคนที่มั่นใจอ่าพูดได้อย่างมั่นใจ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีจุดมุ่งหมายแน่วแน่แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ
สวัสดีค่ะ แม่ปิ๋วค่ะ เป็นเจ้าของเพจ Tegan's Family ค่ะ คุณทีน่าเทเลอร์นะคะ คุณครูที่น่ารัก ครูมีพลังบวกที่เยอะมาก มันล้นออกมาให้คนดูให้คนฟังคลิปของครูเนี่ย มีพลังบวกไปด้วย ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ แล้ววันนั้นที่สมัครเรียนกับครู มันเป็นอะไรที่บังเอิญแล้วก็เหมือนโชคชะตานำพายังไงก็ไม่รู้เนาะทำกับข้าวอยู่ดีๆเงี้ย ก็เปิด Facebook มาเห็นครูแกกำลังไลฟ์อยู่ ก็เลยเปิดเข้าไปดู ปรากฏว่าครูกำลังขายคอร์สอันนี้อยู่ uh, Seven Secrets Marketing for Millions นะคะ เออ มันตรงกับสิ่งที่เรากำลังมองหาพอดี เพราะว่าปิ๋วก็เริ่มทำเพจได้ไม่นาน ก็งมอย่างเงี้ยไม่รู้อะไรก็ YouTube เอา แต่มันใช้เวลานานมาก ซึ่งหลักจริงๆของคอร์สเนี้ยมันเริ่มมาจากตัวเราเองนะ คือเราพยายามหลายอย่าง เราแบบทำเพจอย่างนั้นอย่างนี้ทำยังไงให้คนเข้ามาดูอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนว่าเราเป็นคนแบบไหน character แบบไหน ครูเขาจะสอนพื้นฐานทุกอย่างเลย แล้วคอร์สเนี้ยก็มีคอร์สแถมก็คือ Power in You อันเนี้ยช่วยได้มากเลย จัดการ mindset จัดการเวลาของเรา แล้วเวลามีคำถามสามารถถามได้เลยใต้คลิปหรือว่าใต้บทเรียนนั้นๆ ครูก็จะเข้ามาตอบเสมอ อาจจะไม่ได้ตอบแบบภายใน ห้าถึงสิบ นาที เพราะว่าเวลามันอาจจะต่างกันหน่อย เพราะว่าครูก็อยู่อเมริกา ตอบคำถามเราภายในหนึ่งวันเลย ภายในหนึ่งวัน อย่างมากนะ อย่างสั้นสุดก็คือ สิบ นาที ครูว่างเมื่อไหร่ก็มาตอบเมื่อนั้น แล้วดีอะรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แอดมิน มันเป็นครูที่มาตอบเอง เพราะว่าครูสอนครูก็ต้องตอบใช่ไหม <laughs> ก็ดีใจค่ะที่ครูใส่ใจนักเรียนแล้วก็เป็นกันเอง เรียกตีน่าตลอดเลย แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เรียนกับครู รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกัน รู้สึกถึงความพลังบวก ความหัวเราะเฮฮาปาร์ตี้ในการเรียนมาก ชอบฟังชอบฟังครูมาก พูดแบบเร็วเร็วมากจนเหมือนครูไม่หายใจ <laughs> แต่สนุกสนุกกับความ energy ของครูมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่แชร์พลังบวก แล้วก็สอนให้แม่บ้านอย่างปิวเนี่ย เริ่มทำอะไรเริ่มสร้างอะไรด้วยตัวเองปิวรู้สึกสนุกกับคอร์สนี้มาก แล้วก็มันเป็นประโยชน์แล้วมันมันได้ผลนะ คือพอเรียนมาก็เอาไปปรับปรุงกับเพจเดิมที่เราทำอยู่ แล้วก็วิดีโออย่างเงี้ยคอนเทนต์อย่างเงี้ยไอเดียคือแบบมันสื่อออกมาได้ดีกว่า ตอนที่ยังไม่ได้เรียนกับครู ต้องขอบคุณครูจริงๆนะคะ เพจเราเน้นการอ่านภาษาอังกฤษแบบการใช้ระบบ Phonics นะคะ ถ้าใครมีความสนใจก็เชิญได้เลยค่ะเพจ Tegan's Family ค่ะ เร็วๆนี้เราจะมีคอร์สสอนการอ่านแบบ Phonics นะคะ กดไลค์กดติดตามเพื่อคุณจะไม่พลาดโปรดีๆ ที่เรากำลังจะมีมานะคะ
เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้อย่าลืมนะ ถ้าสนใจพิมพ์มาว่าสนใจได้ข้างใต้นี้เลย หรือถ้าใครดูจากใน YouTube ก็ add ไลน์มาก็ได้นะคะ at tinavocab นะ at tinavocab หมดเขตวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ